สวัสดีค่ะพบกับใหม่นะคะ วันนี้แม่ก็จะมารีวิวสกุชชี่นะสกุชชี่พี่เพื่อนให้ไม่ใช่ที่ไมซื้อมาจากเพื่อนนะ สิบห้าบาทเองก็ประมาณเท่าตรงนี้แหละมั้ง ค่ะเป็นสีฟ้าซอสราดสีขาวนะ ไปดูกันเลย นี่นะ เป็นสีฟ้าบอกไปแล้วนะ ว่าเป็นสีฟ้านะ แล้วก็จะมีสีปนด้วยนะ แล้วก็ซอสราดสีขาวนี่นะ ก็ อันนี้เราซื้อมาสิบห้าบาทเองนะ ซื้อมาจากเพื่อนค่ะ ก็รอนานอยู่นะ หลายอาทิตย์เลย ค่ะ มันก็มีแท็กด้วยนะคะ อย่าเอาแท็กให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่แท็ก เขียนว่า โกปิโก้นะ โกปิโก้นี่อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้เพื่อนก็ทำแท็กมาให้นะ ก็เป็นรุ่นของ โห กล้อง สองพันสาม ไหม ของสองพันสามนะ สองพันสามนะ ก็มีเสื้อแบบนี้นะ คือ อุ๊ย คือเพื่อนเราก็ทำมาจากกระดาษร้อยปอนด์แบบนี้นะ เขาก็เอากระดาษใส่มาแปะแบบนี้นะ ก็เป็นรูปหลังคาอะไรแบบนี้นะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย